สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาทบทวนให้ดูนะครับว่าการหาจุดเข้าจุดออกของระบบนี้ เป็นยังไงสำหรับแต่ละคู่เลยนะครับ แต่ละคู่ที่ เด่นๆแล้วก็สำคัญนะครับที่ได้คัดเลือกมาแล้วนะครับ จริงๆแล้วระบบนี้ก็สามารถ ดูได้ทุกคู่ เงินคริปโตเลยนะครับ ไม่ว่าคู่ใดก็ได้แล้วก็ time frame ที่ใช้นะครับหลักๆก็คือ1ชั่วโมง แต่ถ้าต้องการโอกาสที่มากกว่านั้นก็ให้ไปใช้ที่15นาทีได้นะครับ มาดูกันเลยนะครับสำหรับคู่แรก BNB นะครับสั้นๆนะครับ BNB USD นะครับ อันนี้เป็นกราฟใน Tradingview นะครับ1ชั่วโมง หลังจากที่เราได้ setting ระบบเสร็จแล้วนะครับเราก็กดดูเลย ล่าสุดนะครับ ไม่มีจุดเข้านะครับตามระบบนี้ยังไม่มีจุดเข้านะครับ แต่ถ้าย้อนกลับไปนะครับก่อนหน้านี้จุดเข้าอยู่ตรงไหนนะครับ อย่างที่เคยบอกนะครับ หลังจากแท่งเขียวเส้นเขียวนี้นะครับเป็นสัญญาณที่เราสนใจแล้วนะครับว่าจะมี จากการเข้าซื้อนะครับ และเมื่อ เส้นสีฟ้านะครับเส้นสีฟ้านี้นะครับ จะทำให้เส้นมัน ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ จะเห็นชัดๆนะครับ โอเค เมื่อเส้นสีฟ้า อยู่ด้านล่างเส้นสีเหลืองนะครับตัดมาแล้วก็อยู่ด้านล่างเส้นสีเหลืองนะครับแสดงว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่เราจะสนใจหาจุดเข้านะครับจุดเข้าซื้อนะครับ จุดเข้าซื้อที่เราอันดับแรกเลยคือ เมื่อราคา ลงมาบริเวณมาแตะบริเวณเส้นกลางนะครับเส้นกลางนี้นะครับ สีน้ำเงินนะครับ เราจะเข้าไม้แรกเลยนะครับ แต่สมมติว่าถ้ากรณีที่ว่ามันลงมาตรงนี้แล้วก็ลงมาแตะเส้นล่างอีกนะครับเส้นล่างสีเทานี้นะครับ ก็จะเข้าไม้2นะครับมันมีทั้ง2กรณีนะครับ ตรงนี้ถ้าเส้นกลางแค่เส้นกลางก็เข้าไม้แรกนะครับ ถ้าลงมาแตะถึงเส้นล่างก็เข้าไม้2นะครับเส้นล่างสีขาวนี้นะครับสีเทานี้นะครับ แต่ถ้าไม่ลงมาแตะก็เข้าแค่ไม้เดียวนะครับ แล้วเราจะไม่ไล่ราคานะครับคือเข้าเฉพาะโอกาสแรกนะครับที่มีคือบริเวณนี้นะครับ โอกาสนี้เราไม่ไล่ราคานะครับไม่ไล่ราคานะครับ เข้าทีเดียวนะครับถ้าตามระบบนี้นะครับ เข้าแล้วก็ เห็นไหมครับมันจะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป แล้วก็ จุดออกอยู่ตรงไหนครับสำหรับจุดเข้าตรงนี้ จุดออกก็เมื่อ ราคาเนี่ยครับแท่งเทียนนะครับ หลุดนะครับ หลุดแบบชัดเจนนะครับ หลุดเส้นสีฟ้านี้นะครับ เห็นไหมมันมาหลุดตรงนี้ครับ หลุดมา1แท่งแล้วนะครับ2แท่ง โอเคมันเป็นจุดออกของเรานะครับ คือเป็นจุด stop loss นะครับ ก็คือตรงนี้เลิกนะครับ เลิก แต่ระหว่างทางเราก็จะตัดกำไรได้เป็นส่วนๆไปนะครับ อาจจะแบ่งขายตรงนี้ แบ่งขายตรงนี้ ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นระดับเดียวกับฟิโบนัชชีนะครับ หรือไม่ก็ตาม trend line ที่เราตีเข้ามานะครับ เห็นไหมถ้าตี trend line มามันก็จะออกตรงนี้ได้ เห็นไหมครับ มันก็จะตาม trend line นะครับ ออกตรงนี้ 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 แล้วก็ออกตรงนี้นะครับ เราสามารถออกเป็นช่วงๆนะครับ แต่จุดออกจุด stop loss สุดท้ายนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ถึงไรก็ตามเราก็ยังกำไรนะครับ ถ้าเทียบจากจุดเข้าที่ตรงนี้นะครับ นี่คือจุดสุดท้ายของเรานะครับ เห็นไหมฮะ ยังไงก็กำไรนะครับ โอเค นี่คือโอกาสที่ผ่านมาของ BNB USD แล้วโอกาสล่าสุดนะครับ โอกาสล่าสุดยังไม่มีนะครับ ยังไม่มี แต่ถามว่าที่มันขึ้นไปนี้เราจะ เข้าโอกาสนี้ได้ยังไง เราก็ไปดูที่ 15 นาทีนะครับ 15 นาที ถามว่ามีโอกาสไหมมีเห็นไหมฮะ แท่งเส้น เทรนตรงสีเขียวนะครับ เป็นสัญญาณว่าน่าสนใจที่จะเข้า เส้นสีฟ้าตัดเหลืองออกมาแล้วด้านล่างนะครับ เราเข้าตรงไหนก็เข้าตรงนี้ครับ แล้วก็เข้าตรงนี้ครับ แล้วก็รอนะครับ รอว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะครับ เห็นไหมครับ มันมาแตะเส้นสีฟ้าแล้วไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดนะครับ ถ้าเกิดว่ามันหลุดนะครับ เราก็จะ ตัด stop loss แค่ตรงนี้นะครับ สั้นๆนะครับ ความเสี่ยงต่ำมากนะครับ ความเสี่ยงต่ำมาก แล้วก็มันขึ้นไปเลยนะครับ อันนี้เป็น 15 นาทีนะครับ 15 นาที เนี่ยเราก็ตัดกำไรเป็นส่วนๆไปนะครับ ตาม trend line นี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้คือถ้าตาม trend line ก็คือ อันนี้คือจุดออกของเราแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าใครกางฟิโบนัชชีได้ก็กางนะครับ แต่จุดออกสุดท้ายนะครับ ในกรณีถ้าเราเข้าตรงนี้ BNB USD ล่าสุดนะครับ ก็ต่อเมื่อมันแท่งเทียนมันหลุด ตรงนี้นะครับ หลุด ถ้ามันลงมาลงมาลงมาแล้วก็เส้นนี้หลุดเส้นสีฟ้านะครับ ก็ออกนะครับ โอกาสที่เราจะขาดทุนเลยเนี่ย น้อยมากครับ น้อยมากสำหรับระบบตรงนี้นะครับ โอเค สั้นๆ ง่ายๆสำหรับ คู่นี้นะครับ ก็เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ